ไอตัวเนี้ยใส่มาหมื่นสองนั่นน่ะ ของเดิมอ่ะแต่ว่าใช้มาตั้งแต่รถวีโก้อะ ถอดจากวีโก้มาใส่คันนี้ไง
เอ้าทำไมมันใช้ด้วยกันได้อะ All New กับวีโก้
ใช้กันได้ปลายอ่ะ
วันนี้อยากจะรู้ว่าปลายหัวฉีดแตกมันเป็นยังไง
โอ้โหหาสาเหตุนี้มาหกเดือนเลยยิบหาย
หกเดือนเลยเหรอ
หกเดือนเป็นมานานแล้ว
คืออาการมันวิ่งแล้วเครื่องร้อน
ฮะ
จอดปุ๊บดับเครื่อง แล้วสตาร์ทไม่ติด
มันมันก็ไม่อืดหรอกมันก็ มัน
เอางั้นเปลี่ยนทุกหัวเลยเหรอ
เปลี่ยนสีหัว
เอาทำไมไม่เปลี่ยนหัวเดียวอะ เพื่อ
ใครจะไปขายหัวเดียวบ้าวะ
ทำไมไม่เปลี่ยนหัวเดียวก็หัวมันเสียหัวเดียวไปเปลี่ยนทั้งสี่หัวโอ้ไม่เข้าใจเลย
เป็นทั้งชุดอ่ะ
โอ้นี่เขาเรียกปลายหัวฉีดใช่ไหมฮะ มันเป็นของยี่ห้ออะไรรู้ป่ะ
ก็นี่ไง
ไปดูดิปลายหัวฉีดเสียมันเป็นยังไง โอ้แม่เจ้าสี่หัวนี่แปดพันเลยเหรอ ไหนตรงไหนที่มันแตกอ่ะลองดูดิอ่ะคำว่า
มันมีอยู่หัวหนึ่งน่ะเนี้ยน่ะน่ะน่ะ
คือหน้าสัมผัสข้างบนนี้ที่ว่ามันแตกใช่ไหมอ่ะลองดูดิอ่ะดูว่าที่เขาเรียกว่ามันแตกมันแตกตรงไหนอยากรู้เหมือนกันเนาะ
อืม
ปลายหัวฉีดแตก
อันไหนวะ แต่หัวสี่อ่ะ
สี่หัวแปดพัน โอ้เอาเรื่องไว้เฮ้ย
อันนั้น
นี่ไม่มี
เออ เอาอะไรแตกวะ
อ้าว เวรกรรมละยังไม่รู้ไหนแตกนั่นนะใช่ป่ะ
นี่แหละ
เนี่ยนะ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ แตกแล้วมันร้าวไหนดูไม่ใช่ไม่มีแตกที่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีนูเออไม่ใช่เว้ย
เนี่ย
ลองดูทุกอันนะอันนั้นเปล่าอันนี้อันนั้นเปล่า
ไม่มีไม่มีแตกว่า
ไม่มีไม่มีแตกนะเหมือนกันหมดนะ
เราใส่แว่นแล้วนะ นี่ไงนี่นะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยนะนิดเดียวเห็นนะ นิดเดียวนะเป็นรูนะ
คือ อ๋อคือมันร้าวออกมา
เนี่ยมันร้าวหน่อยเห็นปะ
ใช่เหรือวะ
เนี่ยเห็นปะใส่แว่นนะ
อืมอืมอืม โอ้มันมีรอย
แค่นี้เองอ่ะ
อ๋อรอยร้าว
เนี่ยปัญหามันแค่นี้
เหมือนมันแตกแล้วมันมันทำงานไม่ปกติงั้นเหรอ
อืมเนี่ย เนี่ยนิดเดียว
ตรงรูน็อตใช่ไหมเหมือนรูตรงนั้นเนี่ยเออ
ตรงรูน็อตเนี่ยตรงเชื่อมเห็นไหมน่ะ
เออเออก็เห็นอยู่ โอ้โหมันรูมันนิดเดียวมันร้าวขนาดนั้นเลย
นิดเดียวเองอ่ะ
สี่หัวแปดพัน ค่าใส่อะไรด้วยใช่ไหม
รวมไปเสร็จอ่ะ
รวมไปเสร็จแล้ว เออว่ะมีผลว่ะ ปลายหัวฉีดแตกมันจะทำให้เครื่องร้อนสตาร์ทติดยากเออ
มันดูไม่เห็นเลยเนี่ย
มองยากนะเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยรู
เขาว่ามันรอยนั้นอ่ะเออเขาว่ามัน
ตรงกลางเลยเหรอ
รูนี่ไงเนี่ย
รอยนั้นอ่ะรอยตรงรูอ่ะเห็นไหม
เชื่อมตรงวางรูเห็นปะ
เนี่ยมีรอยตรงรูอยู่หน่อยนึง
นิดเดียวเองรอยนิดเดียวเองอะ แต่เขาก็บอกเขาเจอเขาเจอบ่อยไงพอ ถอดมาก็เจอเลยปลายหัวสี่ เราได้ใช้มาใช้มานานแล้ววิ่งมามา ประมาณ
เฮ้ยทำไมมันใช้กันได้ของวีโก้กับของ All New
ใช้ได้ ปลายมันนะ
อ้าวเหรอคือปลายนี่มันใช้ด้วยกันได้
อืม
อ๋อมันจะมันก็จะฉีดน้ำมันมากกว่าปกติงั้นนะของน้ำมัน
แปดรูใหญ่อันนี้มันแปดรูใหญ่
อ๋อเป็นแปดรูใหญ่ ของเดิมมันเล็กกว่านี้อ่ะ
เดิมมันเล็กกว่า มันไม่มีแต่ของเดิม
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เนี่ยตอนตอนเปลี่ยนมาครั้งแรกอ่ะหมื่นสองนะ
สี่หัวหมื่นสอง
เออ
อืม
เก้าสี่เจ็ดนะ
ไม่น่าแพงนะ
Made in Thailand อิตาลีอิตาลี
สี่หัวหมื่นสอง
เป็นของอิตาลีว่ะ
ปลายหัวฉีด
ไม่น่าแพงนะ
เออเก้าสี่เจ็ด
แล้วของเราเปลี่ยนปะ
ไม่เปลี่ยน
เดิมๆนะ
เดิม
เดิมๆ remap อย่างเดียว
แต่ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วเหมือนกัน
อืมอืมแต่ไม่แต่
น่าจะเป็นน่าจะมีเขม่าเกาะอย่างนี้เหมือนกันนะ
แต่อันนี้คือสาเหตุมันสตาร์ทติดยากไง
เมา เมากว่ามันเรื่องปกติ
อุด ที จี อาร์ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าไม่อุดก็ยิ่งหนักกว่าเดิม
มัน
เอ้าเหรอคือต้องอุดใช่ไหม ผมยังว่าผมยังจะไปอุดเลย
อุดมันสะอาดกว่า
อืมมัน
มันเป็นแค่รอย
มันมันใช่เหรอวะมันเป็นรอยแค่นั้น
อืมแค่
มันมันเป็นแค่รอยนะมันเหมือนมันไม่ได้มีรอยแตกเลยมันเป็นมัน
เนี่ยมันรอยแตกรอยแตกออกมา คือคือ
เออใช่แต่มันเหมือนมันมันเส้นร้าวตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เข็ม เข็มมันจะแหย่เข้าไปในเนี้ยมันเป็นเส้นร้าวนิดเดียวเองอ่ะ
อืมอืมอืมอาจจะใช่เนี่ยใช่นี่มันมีรอยร้าวอยู่นั่นเนี่ยเนี่ยเออเป็นเป็นเหมือนเส้นผมรอยร้าวเนี่ยรอยร้าวตรงเนี้ยโค้งเนี่ย
เนี่ยเป็นผลอ่ะ มันเป็นรอยร้าว เพราะแรงดันมันเยอะไงมัน
ปลายหัวฉีดแตก ก็ทำให้เครื่องร้อนสตาร์ทติดยากแต่เครื่องเย็นสตาร์ทติดง่าย ไม่น่าเชื่อ
สตาร์ทยาว
ใช่แต่ว่า
เรามอง
เมื่อกี้แช่เดียว
เรามองแทบไม่ออกอะ
อืมอืมอืม
วิ่งโอ้ถ้าวิ่งอุณหภูมิปกตินะไม่ติดเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกแปดพันเดี๋ยวไปวิ่งงานสองเที่ยวก็ได้แล้ว
ได้เท่าไหร่ได้สี่พัน
ก็วันนี้ไปเมื่อก็เพิ่งไปสุราษฎร์มาก็ได้แล้วเหลือมาห้าพันเติมเงินไปสามพันเองแหม
โอ้ยจะตั้งใจจะหมดน้ำหมื่นสี่อะ
เออเออแล้วได้แค่แปดหมดแค่แปดพันใช่ไหมไปก็เอาได้แล้ว
อ่า ก็ บอกว่าซ่อมที่แรกคิดว่าเสื้อเสียไง
อืมอืม
ไม่เสื้อไม่เสีย มันเสียป้ายอ่าเสียป้ายยังพอดิ แต่เสียป้ายมัน
เฮ้ยไอ้ที่มันมีเขม่านี่คือมันอยู่ในอันนี้คืออยู่ในห้องเผาไหม้เหรอ
เอออยู่หัวลูกสูบไปดิตรงเนี้ย
ที่มันเป็นเขม่าเนี่ย อันนี้คือหัวลูกสูบ
เอออยู่ในหัวลูกสูบเนี่ย
อ๋อที่คิดว่าแตกอะนึกว่าไอ้ปลายตรงนี้มันแตกนึกว่า
ไม่ไม่แตก แตก
นึกว่าปลายหัวฉีดตรงนี้อ๋อ
เนี่ย
ก็ก็คือตรงนี้เบ้ามันแตกโอ้แสดงมันร้อนจัดเลยดิเครื่องแต่งอะไรมานักวะเนี่ยแรงขนาดนี้เนี่ย
เครื่องสามพันสองอ่ะ เคยเห็นป่ะ
ยัดในสามพันสองแล้วเนี่ย
อืม
โอ้แม่เจ้าเครื่องสามพันสอง สามพันก็ว่าแรงนะนี่เล่นสามพันสองเลย
อืม
เนี่ยน้ำมันมันฉีดออกรูนี้ใช่ไหม
อืม
ข้างปลายนี่ไหมอ๋อทางนี้มันอยู่ในห้องเครื่อง
อืม
นึกว่าปลายนี้มันกระเด็นถ้าปลายนี้กระเด็นก็วาล์วเวิลก็พังหมดเลย
บ้า
ก็ไม่น่าเชื่อเว้ยแม่งแพงขนาดนี้เลยวะ อันนี้แพงกว่าของรถเดิมๆไหมเนี่ย
เอ๊แพงกว่าดิอันนี้ปลายแต่งนะ
อ๋อ อืมอืม
ปลายแต่งปลายใหญ่ๆป่ะ
โอ้มันมีไส้ในด้วยเนี่ยน้ำมันมันฉีดมาจากไส้ไส้ในนี่ใช่ไหม
นี่อะไรที่ว่าเขายกอะเข็มเนี่ยมันจะเป็นตัวยก เวลานั่นนะมันจะดูดูดขึ้นงี้
อ๋อ ไอทีเขาไอทีเขาบอกว่าทั้งดันทั้งยกเนี่ยเหรออ๋อ
อ่า ถ้าดันอย่างเดียวมันจะดันดันอย่างเงี้ยมันดันดันเข็มเข้าไปอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่ปกติมันจะดูดไอ้ตัวเสื้อมันอะมันจะดูดยกขึ้นมาเงี้ย
เออเออ
ปล่อยปล่อยมากปล่อยน้อย
งั้นหัวไหนมันไม่เสียเราก็เก็บไว้ได้ดี
มันคล้ายๆว่ามันใช้ไปนานๆอ่ะรูมันจะไม่เท่ากันแล้วถ้าเราเปลี่ยน
อ๋อก็บะ
ถ้าเราเปลี่ยนชุดใหม่มาเงี้ย
การกินน้ำมันก็ไม่ balance กันอีก
อืม
อ๋อก็คือเปลี่ยนก็
มันมันจะไม่เท่ากัน
พูดยังไงถ้าเปลี่ยนก็คือต้องยกชุด
อืม
อ๋อ
ก็รู้อะว่าใช้ไปนานๆแล้วมันก็มันจะมีแบบ มันก็น่าจะกว้างอะนะ
อืมอืมอืม
เราก็ไม่รู้ภาษาช่างนะ
ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ของอิตาลีเลยเหรอ
มันเป็นของอิตาลี เลย
Made in อะไรนะ Made in อะไร
อิตาลี Make in Italy
เอออิตาลี โอ้
แต่ไอ้ตัวไอ้ตัวที่เปลี่ยนมาเนี่ยเป็นของเดนโซ่
อ๋อของเลนโซ
ของเดนโซ่มันถูกกว่าเดี๋ยวนี้มันถูกนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนหมื่นสอง หมื่นสองยังไม่ค่อยได้ของแท้นะ
All New อาการมันเป็น เครื่องร้อนสตาร์ทติดยาก พอเครื่องเย็นสตาร์ทติดง่ายปรากฏว่า
ปลายแตก
ปลายหัวฉีดแตกนะครับใครๆเป็นมั่งหาสาเหตุไม่เจอรอมาหลายเดือนเลยดิ
ก็ หกเดือนอะ
<laughs> ไล่ ไล่มาหลายเดือนเลยดิ
หกเดือนเนี่ยที่หาเสียบกล่องก็ไม่รู้นี่ไม่ทางนี้ไม่มีการเสียบกล่องเลยนะ
อ้าวแล้วทำไมเขารู้อ่ะเขาเก่งขนาดนั้นเลย
เขาเจอเขาเจอการบ่อยไง
อ๋อ
คือไปถึงเขาก็บอกเลยว่าเปาชีแตก
เออเออ
อ่าไม่เชื่อถอดดูเลย
เออเออเออ
แน่นอน
อ๋อคือช่างนี่โหยโปรอินเตอร์เลย
ไม่ต้องเสียบกล่องไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ คือถึงก็แกะเลยรู้เลย
แกออกมาก็บอกว่าเดี๋ยวดูเลยว่าเห็นเห็นเห็นเลย
อืมอืมอืมแต่แต่มันมีรอยร้าวจริงๆเห็นเห็นอยู่มันเป็นรอยเส้นผมเลยร้าว
อืม แต่ตัวนี้มันอยู่หัวที่สี่แต่หัวสี่อ่ะตอนที่ว่าไปร้านเช็คหัวฉีดอ่ะนะ ค่ามันลบอยู่ลบอยู่หนึ่ง
อืมอืม
มันลบหนึ่งแต่สามหัวน่ะมันจะลบศูนย์
อ๋อแสดงว่ามัน
ไอ้หัวสี่น่ะมันมีปัญหาอยู่
แสดงว่าหัวซี่มีปัญหามีหน้าโอ้ยช่างนี้เก่งว่ะ ชื่ออะไร ช่างอะไร
ช่างรวย
ช่างรวย จังหวัดจันทบุรี อ่าใครมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะฮะโหช่างนี้เก่งนะครับฟันธงเลยเพราะว่าประสบการณ์จากช่างนี้บอกได้เลยว่า รู้ได้เลยอ่ะอาการนี้หามาหกเดือนครับ Isuzu All New
แต่ก็ทำรถแข่งนะเขาก็รู้
อ๋อเขาทำรถแต่งเขาเลยรู้
เออทำรถแข่งเขาก็
ก็เองก็บอกเขาใช่ไหมว่ารถเองสามพันสอง เครื่อง
ออกแล้ว
โอ้รุ่นนี้สองพันห้ายัดเครื่องสามพันสอง สามพันสองนี่มันสามพันสองยังไงวะ
ลูกสูบใหญ่อะ
อ๋อลูกสูบใหญ่
สามพันข้อใส่ในลูกสูบใหญ่อะ
สามพันลูกสูบใหญ่ข้างในเป็นสามพันสองได้เลยงั้นเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ก็มั่ว
<laughs> แม่เรียกเรียกมั่วเลยนะแต่ว่าเครื่องยัดสามพันมาแล้วนะครับ
ไม่แต่ว่า
สองพันห้า
ลูกสูบลูกสูบมันใหญ่กว่าสามพันปกติไง
เออก็คืออัพขึ้นไปอีกไซส์หนึ่งว่างั้นน่ะอ๋อเป็นลูกใหญ่เนาะโอ้โหสามพัน
อ่า
ยัดเครื่องสามพันครับ สองพันห้าก็ยัดสามพันได้โอ้โหไม่ธรรมดาคันนี้ก็สามพัน สามพันเดิมๆแมปอย่างเดียว โอ้โห เดี๋ยวไปตรงนู้นแป๊บหนึ่ง หางานนะ